ก็เจอกันที่นั่นเขาก็รู้ว่าหนูทำงานที่ที่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็แวะเวียนมาหาบ่อยๆก็เลยแบบลองแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นู่นค่ะ
ค่ะ อืม
จนหนูเลิกทำงานก็คือเลิกทำงานพักนึงแล้วก็ไปอยู่กับเขา
ค่ะ
แล้วหนูก็โดนจับกลับมาที่ไทยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าตอนนั้นที่เราไปนี่ เราไปไม่ถูกกฎหมาย
Club Friday.
รักนี้อยู่ในที่ทำงาน
จังเลย คุณจินจู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มา จินจูคะ
รักนี้อยู่ที่ทำงานค่ะ เรื่องของจินจูเป็นไงคะ
ค่ะ
คือเรื่องของหนูมันมันเกิดจากการทำงานของหนูที่ประเทศเกาหลี
อ๋อ อยู่ที่เกาหลีจ้ะ
อืมค่ะ
แล้วยังไงบ้าง?
ค่ะ ตอนที่อยู่ที่เกาหลีก็คือทำงานเป็นเด็กเอ็นนะคะเด็กคาราโอเกะ
อะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ๆ
ก็อยู่ที่เกาหลีประมาณปีหนึ่งค่ะก็ได้เจอกับลูกค้าคนเนี้ยที่ที่เขาเป็นแฟนนะตอนนี้นะคะ
เขาเป็น เป็นคนไทยหรือเป็นคนเกาหลีคะ
เป็นคนเกาหลีค่ะ
เป็นคนเกาหลีอา
อือฮึค่ะ
ก็หนูก็ยังทำงานอยู่ที่นั่นในตอนที่คบหากับเขาก็เป็นก็เจอกันที่นั่นเขาก็รู้ว่าหนูทำงานที่ที่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็แวะเวียนมาหาบ่อยๆก็เลยแบบลองแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่นู่นค่ะ
ค่ะ อืม
จนหนูเลิกทำงานก็คือเลิกทำงานพักนึงแล้วก็ไปอยู่กับเขา
ค่ะ
แล้วหนูก็โดนจับกลับมาที่ไทยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าตอนนั้นที่เราไปนี่ เราไปไม่ถูกกฎหมาย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อา โอ
ค่ะ
ไปไม่กลับมาได้ประมาณสองเดือนแต่ว่าในในช่วงระยะนั้นก็คือคุยกันปกติเลยค่ะคุยโทรคุยกันคุยกันตลอดเขาก็บินตามกลับมาที่ไทยด้วยค่ะหลังจากนั้นสองเดือนมามาหามาเจอครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จริงๆพวกหนูก็คือวางแผนกันไว้ว่าแบบจะจดทะเบียนแต่งงานแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับไปด้วยกันแต่ทีเนี้ยเขาเคยขอหนูว่าถ้าเกิดกลับมาที่ไทยแล้วอ่ะไม่ไม่ต้องทำงานกลางคืนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคค่ะ ค่ะ อืม
แต่ในช่วงระยะเวลานั้นนะคือหนูมองว่ามันเป็นงานงานที่มันได้เงินง่ายอะค่ะหนูก็เลยยังทำอยู่ช่วงหลังๆที่ที่ประเทศไทยการแข่งขันมันสูงใช่ไหมคะถ้าทำงานแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
มันก็ต้องมีการ keep contact ลูกค้าไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่หนูแต่ก็คือหนูก็ keep contact ไว้กับลูกค้าแต่ก็ไม่มีการติดต่อสนทนาอะไรมากมายนะคะก็แค่เหมือนคุยเรื่องงานแล้วเขาก็เหมือนแบบตอนหลังทะเลาะกันบ่อยขึ้นเรื่องงานนี่แหละค่ะว่าทำไมต้อง keep contact ทำไม
อืม
อืม
เพราะว่าที่เกาหลีมันจะไม่มีแบบแบบนั้นไงมันจะไม่มีการคุยหนูหนูก็จะไม่คุยนอกรอบกับลูกค้าไงแต่ที่นี่ก็คือหนูต้องคุยเพื่องานใช่ไหมแล้วเขาก็เริ่มแบบไม่เข้าใจมากขึ้นก็ทะเลาะกันทะเลาะกันหนักจนถึงเหมือนเขาเริ่มแบบจับผิดเยอะขึ้นนะคะจนวันหนึ่งที่มันทะเลาะกันหนักมากๆเขาก็เลยยกเรื่องนี้มาพูดแล้วก็เรื่องเก่าๆทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ว่าแบบตั้งแต่เธอทำงานที่ไทยอ่ะฉันรู้สึกแบบไม่สบายใจเลยแล้วเธอก็ยัง keep contact ลูกค้าแล้วก็มีลูกค้าหลายคนที่เข้ามารบกวนจิตใจฉันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเริ่มเปลี่ยนไปก่อนจะเลิกกันได้สองวันเขาดูเหมือน เปลี่ยนไปก็คือเริ่มจะไม่ค่อยคุยกับหนูเหมือนเดิมแต่ก็พิมพ์คุยกันแต่เวลาโทรไปเขาจะเหมือนเลี่ยงการการรับสายหรือว่า
ค่ะ อืม
เลี่ยงการพูดคุยเหมือนที่เคยคุยคือเมื่อก่อนอาจจะโทรคุยกับหนูเขาจะเป็นคนโทรเป็นคนตามเป็นคนทุกทุกทุกอย่างเลยเป็นหนูมากกว่าที่แบบไม่ค่อยแบบมีเวลาให้เขาเหมือนเดิมเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปอะค่ะเริ่มเปลี่ยนเริ่มเริ่มนิ่งเริ่มเงียบไปแล้วหนูก็แบบตามเขาทีเนี้ยอยู่ที่ไหนทำอะไร
อืม
ทำไมแบบไม่โทรหาอะไรก็ก็เต็มอันนิสัยผู้หญิงอะค่ะแล้ววันต่อมาเขาก็เหมือนพูดเรื่องนี้อีกพูดว่าแบบฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของฉันตอนเนี้ยมันฉันเปลี่ยนความคิดแล้วฉันรู้สึกว่าแบบมันมันไม่โอเคเขาบอกฉันอดทนจนถึงที่สุดแล้วเขาบอกเธอก็ยังเลือกการทำงานของเธออยู่หลังจากนั้นเขาก็พิมพ์ข้อความมาหาหนูสั้นๆนะคะจับใจความได้ว่าแบบขอให้หนูอ่ะใช้ชีวิตให้ดีกินข้าวเยอะๆมีความสุขมากๆอย่าเจ็บอย่าป่วยแล้วเขาจะ
อืม ฟังดูเหมือนจะไปเลยนะ
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่า
แล้วเขาก็หายไปอะค่ะ
แล้วเขาก็บล็อกหนูไปเลยทุกทางการติดต่อ
อืม เมื่อกี้พี่ฟังจินจูเล่ามา พี่เข้าใจหมดเลยในมุมของหนู แต่พี่ลองคิดตลอดว่าถ้าพี่เป็นแฟนจินจูอะ
ค่ะ
พี่ก็ไม่เข้าใจนะ
ใช่ มันยากเนาะมองก็ไม่เห็นกันอยู่แล้วอะ
ใช่ป่ะ คือมันเป็นมันเป็นเหตุผลของหนู ที่พี่เข้าใจหนูได้ว่าหนูมีเหตุผลแบบนี้
ค่ะ
แต่พี่ลองคิดว่าถ้าพี่เป็นแฟนจินจูแล้ว ให้พี่ คือเข้าใจกับยอมรับไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เข้าใจไหม เออ เข้าใจเธอต้องทำงานเพราะเธอต้องหาเงิน แต่รับไม่ได้อะบางทีอะ
ค่ะ แล้วจริง ๆ พี่รู้สึกว่าเขาดูจริงจังกับน้องด้วยแหละ ถ้าเขาไม่จริงจังแล้วคิดว่าหนูเป็นแค่เด็กเอ็นคนหนึ่งอะ
อืม
เขาคงไม่ได้คิดว่า เฮ้ย อาจพูดตรงๆจะมีความหึงหวงขนาดเนี้ย ใช่เปล่าคะ คำว่างานสุ่มเสี่ยงไม่ได้แปลว่าพี่ไปดูถูกอาชีพอะไรของหนู
ค่ะ
พี่มั่นใจด้วยซ้ำว่าหนูเป็นคนที่ดูแลตัวเองตามสมควรเชียวแหละว่า
ค่ะ
เฮ้ยพี่หนูไม่มีทางวอกแวกขนาดนั้นแน่นอน
อืม
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าภาพลักษณ์ของทุกอย่างที่มองเข้ามา มันมีโอกาสไปหมด และอย่าลืมว่าหนูกับเขาไกลกัน
ค่ะ
เวลาไกลกันนะคะ ไม่ใช่ต้องเรียกร้องความเชื่อใจ เราต้องทำตัวให้น่าเชื่อใจด้วย แล้วมันก็ดันบังเอิญว่าเขาก็พยายามจะเชื่อใจนะ เพราะเขาก็ปล่อยให้หนูทำงานถูกไหมล่ะคะ แต่ในที่สุดแล้วดันไปเห็น
ค่ะ
ไอ จี ว่า อ้าว ทำไมคอนแทคต่อเนื่องกับคนนี้ล่ะ
อืม
ต่อให้หนูจะมีเหตุผลอีกล้านข้อว่าไม่ได้ไงเธอ เพราะว่าเราต้องคอนแทคเอาไว้
เอ่อหรือว่าแบบ อุ๊ย กะจะบล็อกแล้วลืมไปอะไรก็ตามแต่
ใช
นั่น่เป็นเหตุผลของจินจูหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเหตุผลที่หนูมองในมุมของตัวหนูเองอย่างเดียว แต่ในความเป็นเขาอะ พี่ก็เข้าใจได้นะ ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าแบบ
อืม
ไม่เอาดีกว่า ไปดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เขาหายไปนานยังคะ
ค่ะ
หนูหนูใช้คำว่าเลิกกันเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ จ้ะ
อืม
อ่าจากข้อความหนูก็เข้าใจได้ว่าเขาน่าจะลาหนูนั่นแหละ
อือฮึ
ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
อืม แล้วตอนนี้พอจะไหวเนาะ ทำใจไหวไหม จากการเลิกกัน
ก็ ตอนนี้หนูหนูหนูพยายามไม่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 คิดแต่ว่าเมื่อหนูแบบอยู่คนเดียวอ่ะมันก็มีความคิดนั้นอยู่คือหนูหนูพยายามอยู่ค่ะไม่ใช่ว่าหนูไม่พยายามที่จะอยู่ให้ได้หนูก็มัวแต่นึกถึงเรื่องเก่าๆอ่ะหนู
อืม
สิ่งที่อยู่ในความคิดของหนูตอนนี้คืออะไรอะคะ
ก็ไม่รู้จะทำ
คิดว่าอะไร
คิดว่าอะไร
คือหนูหนูคิดว่าอันถ้าพูดตามตามความจริงๆก็คือหนูก็ยังรักเขาอยู่
อืม
ใจหนูก็ยังแบบยังรอเขาอยู่นะคะหนูคิดว่าแบบวันหนึ่งเขาจะกลับมา
สมมติวันนี้เกิดเขากลับมา อันนี้คิดไปคิดคิดคิดไปก่อนนะ
หนูก็จะเลิกทำงาน
<chuckles> คิดแบบสมมุติแล้วกันนะ ไม่ ไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย แล้วคราวนี้จินจูยังจะทำงานเหมือนเดิมหรือเปล่าล่ะคะ
หนูบอกเขาไปแล้วว่าถ้าหนูถ้าเขากลับมาหนูจะเลิกทำงานนี้
อืม
อืม
จะเลิกทำงานนี้เลย
ค่ะ
แต่พี่ว่านะ ต่อให้เขายังไม่กลับมา หนูก็สามารถเลิกงานนี้ได้ก่อนนะ
<chuckles> ใช่ๆ คือ คือคือถ้าอย่างนั้นน่ะ พี่จะแอบ
ใช่หนูหนูหนูเลิกแล้วค่ะหนูหนูหยุดทำงานนี้ตั้งแต่วัน
ค่ะ พี่พี่แอบรู้สึกเสียดายแทนจินจูนิดนึงอะค่ะ ว่าหนูควรจะคิดอย่างนี้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้
อืม
อันนี้ อันนี้พูดถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้วเนอะ แต่เพียงแต่ว่าถ้า ถ้าสมมติเรารักใครสักคนมากพอจินจู เราจะไม่ เราจะไม่อยู่กับเหตุผลของตัวเราเองอย่างเดียว
อืม
เราคงเอาใจเขามาใส่ใจเรามากกว่านี้ ถ้าหนูบอกว่าหนูรักเขามาก
หนูคิดน้อยไป
เออ เออหนูอาจจะแบบคิดถึงในมุมของตัวเองมากไป
อืม
เพียง แต่อย่างที่พี่อ้อยบอกไงคะ มันตอนนี้ที่เราบอกว่า อืม ถ้าเรารู้สึกว่าการทำอาชีพแบบนี้มันอาจจะทำให้เราไม่มีโอกาสได้เจอกับใครสักคนที่รักเราจริงๆ เพราะว่าแน่นอนอะเนาะ มันอาจจะหายากอะใครที่เขาจะแบบเชื่อถึงขนาดนั้น
อืม
ก็บางทีเราอาจจะต้องแบบลองหาอาชีพอื่นๆใดๆ ถึงแม้ว่ามันจะอาจจะหาเงินยากกว่า
ค่ะ
แต่มันก็อาจจะทำให้หนูมีโอกาสตั้งหลักในชีวิตได้ได้ง่ายกว่านะ
ไม่เป็นไรวันนี้ ง้อเขาเต็มที่เท่าที่หนูง้อได้ แต่สิทธิ์ในการให้อภัยก็เป็นเขาเช่นกัน
ค่ะ
นะเอาใจช่วยแล้วกันนะจินจูนะ
นะคะ นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
รักนี้อยู่ในที่ทำงาน